อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ไม่ได้อัปเดตหลายวันเลยครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับ เอ่อ เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ครับผมตุลานะครับ ก็จะมา แพ็คอันนี้ให้ เอฟ ซี ครับ ที่เป่าหนูครับที่เป่าหนูนะครับ ทั้งหมดเลย นี่ครับ ตามนี้เลย อ่ะสอบถามได้นะครับผมเด้อ มาใช้อย่างไรวิธีใช้งานครับผมโทรสอบถามได้ครับผมวิธีการใช้งาน ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปด ครับผม นะครับกำปล่อยกำปล่อยครับผมวิธีการใช้งานมาดูใกล้ๆครับผม <coughs> ทั้งหมดนี่แหละครับในกล่องนะ เอฟ ซี เช็คให้ทุกอันครับ นะวิธีกำครับผม ให้เสียงมันอยู่ในกำมือครับผม ทำให้เป็นกล่องเสียงในมือเลยนะครับ นี่วิธีจับ ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมที่รีวิวมาชมครับ ตัวอ้วนๆเลยสวยๆเลย นะครับอันนี้คือดูดอาเปา นะครับ เช็คให้ทุกอันแล้วครับ ว่าเสียงมันดีไหม บางอันมันก็ไม่ดังก็ปรับปรุงครับ อันนี้นะ อันเสียงเขาไล่ไล่กันเสียงเขาลิงวิ่งไล่เนาะครับเนาะ แล้วก็เขี่ยหญ้าเขี่ยอะไรไปด้วยครับผมเนาะวิธีการใช้งาน กำปล่อยกำปล่อยครับอ่าดู นะครับมีเทคนิคเล่นด้วยครับผม ถ้าเป่าโดยตรงก็เป่าได้ครับแต่ว่าลูกเล่นที่ว่าเขาวิ่งไล่กันมันจะไม่มีครับ นะครับ ทำไปกำ โอเคครับ มาลงกล่องครับผม เช็คให้เรียบแล้วทุกอัน ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ครับผม ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปด ครับผม ตัวนี้สองอัน ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ไปยโสครับผม จังหวัดยโสธร ยโสธรครับผม <coughs> ก็ต้องเช็คให้ทุกอันนะครับผม เป่าให้ทุกอัน อันนี้ไปอุบลครับผม อุบลราชธานี อันนี้ไปเที่ยวอุบลขอให้หมันหมานโชคโชคลำลำรวยๆเช่นเคยด้วยครับเด้อ ตัวนี้จังหวัดเลยครับ อ่ะโอเคครับ นะครับ จังหวัดเลยหน้าบ้านครับผม รับหน้าบ้านเลย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขอตัวทำงานก่อนครับผม FC ฝากขอบคุณทุกท่านครับผมที่สนับสนุนกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็กราบขอบคุณครับไป